Civic ครับคันนี้นะเป็นรถมือเดียวไมล์เพียงแค่ห้าหมื่นกิโลเรามาเดินดูกันนะครับคันนี้ อ่าตัวนี้นะจะเป็น Civic FC นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนกันชนหน้านะเป็นตัว fk มาให้หล่อๆเลยฝากระโปรงหน้า CARBON นี่สภาพสวยกริบครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ใหม่หมดนะเรามาเดินดูรอบคันกันคันนี้นะครับใส่ล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน ขอบสิบแปดมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีฝาบางกระจกเป็นลาย Kevlar นะนี่เรามาเดินดูนะแต่นี้สเกิร์ตรอบคันได้มาครบเลยนะครับ นะฮะนี่สเกิร์ตหน้าข้างหลังลิ้นหน้าได้มาครบหมด นะครับไฟมาครบนะไฟดวงที่สามก็สมบูรณ์ติดทุกดวงนะครับแล้วก็ส่วนโลโก้นี่เป็น H หน้าหลังแดงมาให้ครบแล้ว และที่สำคัญลูกค้าเลขนี้ผมให้ไปด้วยเลยนะครับผมไม่ถอดออกแถมไปได้เลยใครชอบลุยได้เลยนี่เรามาดู ที่วางสัมภาระด้านหลัง นะครับกว้างขวางนะรถคันนี้ไมล์เพียงแค่ห้าหมื่นกิโลนะเข้าศูนย์ตลอดไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็รถคันนี้ประวัติอยู่ศูนย์ตลอดด้วยเป็นรถมือเดียวเนี่ยมาดูโครงสร้างนะครับนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเนี่ยไล่ไล่ไปเลยซ้ายขวาโอเค body ลายเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยไปครับเดี๋ยวเรามาเดินดู ฝั่งนี้ต่อคันนี้นะครับล้ออันนี้เป็นล้อขอบสิบแปดแล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางเบิกใหม่นะลูกค้าเป็นปีสองพันยี่สิบห้านะครับวิ่งไม่ถึงห้าร้อยกิโลแน่นอนลูกค้าได้ไปใช้ยาวๆนะครับเรามาดูภายในกันนะนี่ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ ทุกอย่างมาพร้อมหนังหมดเลย นี่ เห็นไหมครับไม่มีชำรุดฉีกหรือขาดนะสภาพสมบูรณ์ผมให้เลยหนึ่งหนึ่งในร้อยนี่มาดูโครงสร้างนี้ด้วยครับเรามาดึงตะเข็บดูก่อนนี่นะครับอันนี้คือสีเดิมๆจากศูนย์นะต้องเป็นอย่างนี้นะสองข้างนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนี้ลูกค้าดูนะคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะ โอเคโครงสร้างสวยงามมากครับ ไปเรามาเดินดูด้านหน้านี่ ด้านหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหม ก็สมบูรณ์ทั้งทั้งคันเลยรถคันนี้ได้ไปคือพร้อมใช้เลยนะครับตัวพวงมาลัยจะเป็น multifunction มาให้เลยนะครับแล้วก็มีระบบ cruise control มาครบเลยเป็นปุ่มสตาร์ทนะกุญแจสำรองได้มาครบคันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะรอบคัน มาดู body กันต่อนี่นะครับ นี่ซอกประตูทุกตัวนะครับอยู่ครบหมดเลยนะ เดิมๆครับฝุ่นเฟิร์นอยู่ครบเลย มาเดี๋ยวเรามาเดินดูห้องเครื่องกัน รถคันนี้นะครับลูกค้าที่เห็นทรงเนี้ยผมจะบอกให้ดูก่อนนะสไตล์การแต่งของรถคันนี้จะไม่มีการโหลดไม่มีการไปใส่กล่องใส่ท่อไอเสียไม่มีเลยนะครับเครื่องเดิมช่วงล่างเดิมทุกอย่างเดิมหมดมีแต่ว่าแต่ง part ใส่ฝากระโปรงใส่กันชนหน้าใส่หลอดไฟเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนล้อแม็กประมาณแค่นี้ครับรถคันนี้จะไม่มีการแบบว่าไปรื้อถอดไปทำเครื่องทำแรงทำ remap ไม่มีใครหาเดิมๆนะครับแบบว่าเน้นสวยๆเน้นใช้งานแบบเนี้ยมาดูคันนี้เลยเพราะว่า รถได้สวยๆเลยนี่เห็นไหมห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆนะเครื่องยนต์เดิมๆหมดเลยไม่มีการไปใส่กรองอากาศไปใส่ท่อไอดีไปเสียไปจูนเครื่องไม่มีนะครับคันนี้รถเดิมหมดเห็นไหมลูกค้าจะแต่งมาแต่รอบนอกอย่างเดียวนี่ครับเครื่องนิ่งเครื่องเงียบหมด อ่ะก็ลองดูนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนหา Civic เน้นใช้งานนะใช้งานประจำวันขับไม่แข็งไม่กระด้างไม่มีการโหลดมาไม่ตัดต่อมาผมบอกเลยมาดูคันนี้ได้รถเดิมมือเดียวไมล์แค่ห้าหมื่นกว่ากิโลด้วยแล้วประวัติเช็คศูนย์ต่อได้กุญแจสำรองได้ครบนะครับแล้วก็ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับซื้อเงินสดตอนนี้นะผมแถมฟรีโอนให้ฟรีประกันภัยให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้นะครับแล้วสองร้อยกิโลเมตรแรกไม่เกินนะผมส่งให้ฟรีด้วยแต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้ยื่นยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยบาทเดียวไม่ต้องใช้แค่โทรมาหาเรานะส่งเอกสารออนไลน์เราส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นรถผ่านคุณรับรถกลับบ้านได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกอย่างนะครับคนไหนสนใจทักผมมาได้เลยหา Civic สวยๆดีๆคันนี้เลยครับเอาไปใช้กันครับผม